ข้าวแล้วก็แบบข้าวสวยมากินกับน้ำพริกอันนี้ซื้อผักมากินคือจบแล้ว
กินกับไข่เจียวก็อร่อยนี่ว่า
เออแล้วสำหรับคนที่ดูแลหุ่นใช่ปะก็เปลี่ยนข้าวสวยเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้หุ่นดีด้วยเพราะว่า
เพราะว่ามันทำมาจากโปรตีนล้วนๆนะคะ ในนี้คือทำมาจากปลาทูผัดกับเครื่องแกงน้ำพริกต่างๆนะคะนี่
เฮ้ย เลิศเกินนี่
รู้จริงรู้จริงอร่อยอยากให้ลองกดไปเพราะว่าวันนี้ราคาพิเศษนะคะ
เห็นไหมล่ะ
แค่ หกสิบแปด บาทเท่านั้นนะจ๊ะกดตะกร้าได้เลยชำระเงินทันทีนะคะ
ได้เลย
ส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็มีปลายทางเหมือนกันใช่
ไปทางด้วย นะใครกลัวแบบอุ๊ย ฉันจะโดนของจะถึงฉันหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็ค่อยจ่ายวันที่ของไปถึงนะคะแต่ว่ากดได้เลยนะเพราะว่าวันนี้ราคาดีมาก
ใช่ ได้แชร์ เดี๋ยวเข้าไปแชร์ไลฟ์สักครู่นะคะ มีคนบอกว่าให้แชร์
แม่ค้าสวยต้องพูดว่ากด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 
อันนั้นเป็น step บอส
เออ ทุกคนมีทริคเป็นของตัวเองนะคะของเราก็จะเป็นประมาณนี้
เฮ้ยเขาไลฟ์ที่ไหนอะเพจอะไรอะ มิสแกน
อ๋อของของบอสนวัต
อ๋อบอสนวัตโอเค
ต้องพูดว่ากดอ๋อโอเคอ่านไปแล้วอ่ะทุกคนค่ะใครที่กดเข้ามาแล้วนะคะ
อืม
สามารถกดซื้อกับเราได้เลยเนาะหัวเราะแบบนี้นะ ช่องบอสโอเคทุกคนค่ะหนูไม่สามารถตอบทุกคอมเมนต์ได้นะคะแต่ถ้าเกิดแบบอยากให้เราแนะนำสินค้าเราสามารถพูดด้วยได้นะ
ใช่จ้าทำไมอะ
ใครปั่นในไลฟ์บอสด่าไหมคะอุ๊ยอย่าเลยค่ะพี่
ไม่เป็นไรค่ะ เราจะคุยกับคนที่คุยดีๆนะคะ มาทำตัวน่ารักกันดีกว่า
สวัสดีค่ะมาแล้วสวัสดีค่ะมารอ F
หมูฝอยกับวิหมูฝอยอีกแล้วทุกคน
มง อุ้ยเกือบอ่านผิดแล้วนะเมื่อกี้
เกือบเป็นอืม
อืมนะ
อืม
เกือบแล้วแนะนำน้ำหอมเดี๋ยวขออยู่กับน้ำพริกตาแดง
เกือบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปลาทูเปียกก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายให้นะคะตอนนี้เป็นเวลาอ่าเดี๋ยวสิบห้าสามศูนย์
จะย้ายไปที่น้ำหอม
บ่ายสามครึ่ง ใช่เดี๋ยวเราย้ายพี่น้ำหอมให้นะคะอ่ะทุกคนกดอันนี้ไปก่อน
<coughs> เฮ้ย หมูฝอยหมดแล้วจริงเหรอ
อ๋อจบ
เฮ้ยเห็นไหมวันนั้นบอกให้รีบกด
เออ
เฮ้ยหมูฝอยเป็นอะไรที่ขายดีมากทุกคนแล้วมันอร่อยมากด้วย
กดเลย ยายมีนาไม่ค่อยเอาของกลับห้องนะคะบอกก่อน
แต่ช่วงนี้แบบประหยัดก็เลยเออเอาหน่อย แล้วมันอร่อยด้วย
อือหือมันถูกต้องอ่ะอ่ะจังหวะนี้มากดน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกก่อนนะคะเพราะว่าอร่อยมากทุกคนมันอร่อยจริงๆนะไม่เป็นไรไข่อะไรก็กดหมด
<laughs> นี
นี่หลวงพี่จัสนะคะขอบคุณมากแต่ว่าแต่กดอันนี้หรือยังในส่วนของน้ำพริกหรือยัง
่ กดน้ำพริก อันนี้น่าจะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดในตะกร้าทั้งหมดที่มีนะคะ
ที่สุด
แล้วก็กระปุกหนึ่งอะเอาจริงกินได้เป็นเดือน
เยอะ จริง <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
กินได้เป็นเดือน
เผ็ดมากกว่าตัวอื่นนะคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกินเผ็ดไม่เก่งนะคะก็ตักน้อยๆเนาะแล้วก็ผสมกับข้าวนะคะหรือกินกับเครื่องเคียงอย่างอื่นนะคะจะเป็นไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มแล้วก็ผักน้ำพริกได้หมด
อืม มีคนบอกว่ามีนาไปยูนิเวิร์ส นี่
อย่าเลยทุกคนค่ะ
อย่าเลยค่ะหนูไม่ใช่นางงามมืออาชีพขนาดนั้น
ไฮไฮ นะ มีแต่ไม่ลดราคาแล้วหรือคะ
Hi Hi guys นะคะ วันนี้เราสองคนมาขายของกันอีกแล้วแบบที่ทุกคนไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แล้วก็ไม่มีใครรู้มาก่อน เราสองคนก็ไม่รู้มาก่อนแต่ไม่เป็นไรนะคะ
อือฮึ
เราก็ต้องขายและทุกคนก็เข้ามากันแล้ว
มาช่วยกด
ใครที่เริ่มมีสินค้าอะไรหมด หรือว่าวันนี้อยากได้อะไรเพิ่มให้แนะนำสินค้าตัวไหน
บอกได้
พิมพ์เข้ามาบอกได้ เดี๋ยวจะเอามา present ให้ดูนะคะ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปต่อที่น้ำหอมอีกสองนาทีนะคะ
ได้ อีกสองนาทีนะทุกคนคะขอเป็นเลขกลมๆนะได้ไหมขอน้ำพริกเป็นเลขกลมๆตอนนี้มันสองสองหกสองเก้าให้ไปสองสามแล้วกันเป็นเลขกลม
นี่ถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
ๆอ่ะ งั้นก็เกินก็ได้เป็นเลขกลมๆสองห้าแล้วกันนะ
กลมคือส
<laughs> กลม
สองอ๋อโอเค
แต่งหน้าหน่อยจ้าพี่มินนะแต่งแล้วทุกคนคือ้คือต้องบอกก่อนนะคะว่าสีที่ทุกคนเห็นอะคือคนละเรื่องกับตัวจริงเลย
<laughs> แต่งแล ว นอยเหมือนกันนะจุดนี้นะคะ
สามหมื่นไปเลยนี
นี่
ดูพูด่เข้าเราเรารักษาคำพูดนะคะก็คือเดี๋ยวตอนบ่ายสามครึ่งเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่น้ำหอม
กูดูเหมือนคนไม่แต่งหน้า
คือในในไลฟ์ไงในในเนี้ยในจอเนี้ยที่บอสเขาบอกว่าอันนี้คือจอจริงๆที่ทุกคนเห็นอืม
ของจริงเหรอ
เอฟน้ำพริกเพื่อมินเบฟน่ารักมากขอบคุณนะคะอ่ะไปกันต่อไปกันต่อไปกันกันต่ออ่ะไปสองสามให้หน่อยฝากกดหน่อยนี
นี่่ <coughs>
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปหยิบน้ำหอมมา standby
อ่ะได้เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อกันที่น้ำหอมฟินเวอร์นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ในสต็อกทั้งหมด ห้า กลิ่นนะคะ ที่ผลิตออกมาซึ่งเป็น
ค่ะ
ห้า กลิ่นที่ถูกต้องมาก
เอามา
ไม่ว่าคุณจะชอบน้ำหอมกลิ่นเท่ๆ กลิ่นหวานๆ หรือว่าแบบ clean clean สะอาดสะอาด มันอยู่ใน ห้า กลิ่นนี้หมดแล้วนะคะ มี ห้า สไตล์ด้วยกันนี่
ใช่ฮะ
เชื่อว่าหลายคนเคยลองแล้วอะ
ใช่แล้ว
แต่ก็จะแนะนำอีกได้เผื่อมีคนยังไม่รู้
เอาไปอีก เพราะ อือฮึเพราะว่าน้ำหอมของเราเนี่ยทุกคนจะบอกว่านอกเหนือสิ่งอื่นใดคือขวดแพคเกจจิ้งสวยมากแข็งแรงทนนะคะตกไม่แตกนี่บอกเลย
อืม อืม
ดูฟังจากเสียงสิอะไม่ใช่แบบเขาเขาปรับเนาะปรับขวดจากอันเดิมที่มันจะเป็นแบบเป็นแก้วที่บางกว่านี้นะแล้วก็เป็นทรงกลมเนาะเปลี่ยนมาเป็นทรงเหลี่ยมอุ้มรู้สึกว่าทรงเนี้ยมันทำให้ขวดเนี่ยดูลักชูขึ้นเยอะมากๆนะคะแต่ราคาก็ยังดีมากเหมือนเดิมเนาะ
อืม ถูก
แล้วก็กลิ่นใหม่ที่เรารู้สึกว่าพวกเรามันจะเข้ามาทำให้เราลืม
กลิ่น
Good Way ไปได้นะคะก็คือกลิ่นลีโอเนาะเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กมาก
อือหือ
นะคะเหมือนเดิมที่เคยบอกไปนะคะกลิ่นที่ซื้อไปอย่างเงี้ยก็แล้วแต่บางคนเหมือนกันบางคนฉีดไปแล้วแบบเอ้ยกลิ่นออกอีกแบบนึงเพราะว่ามันอยู่ที่เหงื่อคนด้วยบางคนแบบเหงื่อเค็มเหงื่อเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉีดไปหอมแน่นอนนะคะ
นี่ไงมีคนบอกว่าฝาปิดสนิทมากกว่าเดิมใช่เพราะฝารุ่นเก่าอ่ะมันจะไม่แน่นเท่านี้
เห็นไหมล่ะดูดิ ใช่ อันนี้คือแน่นเลยนะ
อันเนี้ย แน่นขึ้นแต่ก็ไม่ได้เปิดยากจนเกินไป
อือฮึ ใช่ค่ะ
นี่
เป็นเป็นแน่นที่ทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำหอมไม่ระเหยออกไปด้วยนะ นอกจากแบบตกก็ยังไม่แตกนะคะ บอกเลย
มีกลิ่นไหนเหมาะกับผู้ชายจะซื้อให้แฟนนี้เลย
ลีโอ
กลิ่นที่เหมาะ
กับกู๊ดเวย์
กับผู้ชายมีสองกลิ่นนะคะ ก็จะเป็นอ่ะ
กู๊ดเวย์
Good Way หนึ่งแล้วก็
นี่กับลีโอนะคะ ตัวลีโอจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวให้ดูกล่อง กล่องจะเป็นสีดำด้วยอ่ะ
คือกลิ่น
กล่องลีโอเป็นตัวนี้ ก็คือจะดูหล่อเท่เลยซื้อให้แฟนได้นะคะ อันนี้
มันจะสองกลิ่นเนี้ยมันจะต่างกันตรงที่กลิ่น
ขอยืนแล้วกันเมื่อย
Good Way เนี่ยมันจะเป็นความเท่ที่มีความหวานปนอยู่แบบตัด
อือฮึ
ตัดแบบตัดแมนเกินไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยผู้หญิงเท่ๆก็ยังใช้ได้แต่อันเนี้ยเขาจะแบบเท่ไปเลย
ใช่ เท่เลย
หล่อเข้มอะไรอย่างน่
ใช
ี้
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบหล่อที่รู้สึกว่าโหอันเนี้ยคือเอาน้ำหอมผู้ชายมาใช้ไม่ใช่
เออมันจะไม่
มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ามันจะมีความหวานปลายน้ำหอมของของเราเงี้ยทุกกลิ่นอ่ะ
อืม
คือจะมีความหวานเป็นน้ำหอมโทนหวาน
จะมีตัด
แต่ว่าหวานคนละแบบ ไปไหน
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเหรอ
นะคะ
นะคะ
<laughs> วันนี้น้ำหอมอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะกดไปได้เลยวันนี้ถูกมากปกติเขาจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทวันนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นกดเลย
หนึ่งรอหนึ่งหนึ่งหนึ่งอุ้ยเลขสวยมาก แล้วดิฉันจะบอกว่านอกจากตัวขวดที่สวยกล่องก็สวยขึ้นด้วยนะคะ
ใช
ไม่ใช่แบบเฮ้ยเขาปรับแค่ตัวขวดหรือเปล่ากล่องก็ปรับใหม่นะคะ
่
คือสวย แล้วจะบอกว่ามันพกง่ายอ่ะทุกคนสาวๆที่แบบ
ใช
ชอบพก่น้ำหอมประเทศไทยมันฉีดรอบเดียวมันไม่อยู่นะ
ใครใครเป็นบ้างเวลาเราออกจากบ้านไปเราอยากพกน้ำหอมไปเติมระหว่างวันเพราะบางวันเราใช้ชีวิตนานมากซึ่งพอเป็นน้ำหอมขวดใหญ่ที่เรามีที่บ้านอ่ะ มันจะไม่สามารถพกออกมาได้เพราะมันหนักเกินไปบางทีกระเป๋าที่เราใช้มันเล็กนิดเดียวซึ่งอันเนี้ยเหมาะมากๆที่จะเอาไว้เติมระหว่างวันแล้วพอเติมแล้วมันจะไม่ฉุนแบบกึกออกมาบาง
ใช่ อือฮึ แบบรู้สึกว่าโอ้โห
บางคนแบบเข้าไปฉีดในห้องน้ำมาเดินออกมาแล้วแบบอื้อหืออันนี้ก็คือไม่เป็นนะคะ
อาบน้ำหอมมา อืม ตีหน้าตึงอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้น
คือแบบกลิ่นมันละมุนมันจะไม่ฉุนน้ำหอมที่ฉุนอยู่ในบ้านเมืองที่ร้อนแบบเนี้ยคือผิดมากๆมันจะเวียนหัวมากๆซึ่งอันเนี้ยไม่เป็นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเออเมื่อกี้ที่พูดไปไงว่าน้ำหอมอ่ะคือมันฉีดออกจากบ้านรอบเดียวอ่ะบางทีมันไม่อยู่นะไม่ว่าน้ำหอมจะแพงแค่ไหนก็ตามอ่ะทุกคนแล้วพวกน้ำหอมแพงๆส่วนมากจะมาพร้อมขวดที่ใหญ่
อืม ถูกต้อง ใหญ่
แต่จะบอกว่าน้ำหอมมาจากของฟินเวอร์เนี่ยโดยตรงที่เจอกับตัวมาคือปกติก็จะฉีดน้ำหอมที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยแหละชอบก็คือฉีดอยู่ห้องนะคะแต่เวลาออกข้างนอกอุ้มจะพกอันนี้เอาไว้เติมแล้วกลิ่นไม่แปลกนะทุกคน
หนัก อ่าฮะ อืม
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเฮ้ยเอาไปฉีดผสมกับอันอื่นแล้วกลิ่นแบบจะเหม็นจะฉุนจะรู้สึกว่า มันตีกันหรือเปล่าไม่นะทุกคน
จริงน้ำหอมอะมันใช้ mix กันได้นะทุกคนมากกว่าหนึ่งขวดแต่ต้องเป็นกลิ่นที่มันไม่ได้ย้อนแย้งกันจนมากเกินไปมันสามารถ
ใช่ อืม
mix กันได้นะคะ
พี่อุ้มบอกเคยเป็นผู้ชายมาก่อนจริงไหมจริงค่ะพี่ผ่าแล้ว
ว้าว
นะคะแบบใหม่
พี่อุ้มใช้ ก <coughs> ลิ่นอะไรอะ
พี่อุ้มใช้กริซซี่กับกูดเวย์ลีโอก็ใช้หลายกลิ่น
นี่ก็นี่นี่ก็เคยมีกริซซี่ที่บ้านแต่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเอาน้ำหอมที่ใช้ฉีดตัวเองอะไปฉีดทั่วห้อง
ให้มันมีกลิ่นแบบนั้น
ใช่รู้สึกว่าเออมันแบบ happy
แนะนำสาวทำงานหน่อยว่าใช้กลิ่นไหนใช่ไหมถ้าเกิดสาวทำงานอุ้ม
กูดเวย์เอ้ยกริซซี่ไหม
อืมอุ้มว่านะถ้าเป็นสาวๆออฟฟิศนั่งทำงานแนะนำ Grissee Glory Love แล้วก็ Girl Desire
อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่คล้ายแบรนด์ที่
นะคะประมาณนั้น
ที่ขวดมันสีใสๆแบบ clean clean เป็นผู้ดีอังกฤษกลิ่นเนี้ยนะคะจะคล้ายๆซึ่งเป็นกลิ่นที่ดูสะอาดแล้วก็ไม่ฉุนดู clean แอบหวานเล็กๆแต่ไม่ใช่หวานเลี่ยนเป็นหวานแบบสว่างนะคะใช้ได้
อ่า อ่า feel <laughs> นะคะ อือหือ ค่ะ อืม นะคะเป็นกลิ่น light ๆอ่ะทุกคน
อืม
เนี่ยหอม
เข้าตา
<laughs> นะราคาดีมากทุกคนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเอง
มีคนขอกลิ่นสปอร์ตสปอร์ต
สปอร์ตก็กูดเวย์กับรีโอ
ใช
สองก่ลิ่นนี้เป็นกลิ่นสปอร์ตนะคะแต่ว่าจะมีความหวานปลายตรงแบบปลายจมูกที่ได้กลิ่น
ก็คืออ่ะเดี๋ยวจะแยกให้นะ Good Way กับ Leo อันนี้นะคะจะเป็นกลิ่นเท่ซึ่งต่างกันตรงที่ Good Way เนี่ยจะเป็นเท่ที่ติดหวานมากกว่าอ่ะ
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราแยกไว้อย่างนี้เลย
สองกลิ่นนี้นะคะอยู่ในจำพวกกลิ่นที่ออกเท่
อ่ะบึมบึมบึม
Leo จะเท่กว่า Good Way จะเท่ติดหวานนิดหน่อย
อันนี้ เห็น นี่
ต่อไปนะคะมาที่ Glory in Love อันนี้สาวที่อยู่เกิดในสวนดอกไม้เลยเป็น
อือฮึ
feel นั้น
เกิดมาพูดคำหยาบไม่ได้รู้สึกว่าพูดไปแล้วต้องแบบไปสารภาพบาปอย่างนี้เลย
ไม่ได้พูด เออ
feel อย่างนี้เลยอ่ะทุกคน
โอเคก็คือหวานใส่กระโปรงบาน
อือฮึ
ลายดอกได้ใส่เดรสน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ อือฮึทำผมทรงนี้
เสื้อแบบนี้
เสื้อปุยปุยอย่างนี้
<laughs> ถ้าใส่เสื้อปุยๆแบบนี้ต้องเป็น Glory in Love นะคะ
ก็คือไปอยู่ฝั่งนี้เลยเดี๋ยวอุ้มจะเป็น representative ของในส่วนของกลิ่นติดสปอร์ตนะเพราะว่าวันนี้
เออ
feel ใส่กางเกงยีนมาอ่ะ
ใช่อ่ะถ้ากลิ่น Glory in Love เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้นะคะอ่ะแบ่งเอาไว้ต่อไปนะคะเป็นกลิ่น
อือหือ
Girl Desire
อือหือ
หวานเหมือนกันแต่ไม่ใช่หวานแบบน้องคนนี้เป็นหวานแบบติดยั่วนิดนึงคนเนี้ย
อือหือเป็นเป็นแบบเป็น feel แบบหวานอย่างนี้
อย่าอย่าทำกูแบบนั้น <laughs> กูตลกว่ะ
<laughs> หวานอย่างนี้
เอออันนี้น้องคนเนี้ยติดติดยั่วติดยั่วเป็นหวานติดยั่วติดเซ็กซี่นะคะไปที่
อ่าฮะติดยั่ว
Girl Desire ได้เลย
ยั่วโมโหได้ไหม
ได้
อ่าจะยั่วโมโหหรือจะยั่วอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ
อ่ะ คนสุดท้ายนะคะกริซซี่ก็อย่างที่แนะนำไปเป็นกลิ่น clean สะอาดสดชื่น fresh
อือฮึ
ผู้ดีเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อือฮึ
อืม เป็นผู้หญิงแบบใส่เสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ไปที่กิซซี่อ่ะ อธิบายให้หมดแล้วทั้งหมด ห้า กลิ่นนะคะ ทุกคนสามารถเลือกและกดกลิ่นที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ วันนี้แค่ราคา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ลดกว่านี้ก็จะแย่แล้วนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขสวยมาก The one and only มากนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งรีบกดได้เลย
ว้าว จะสามหมื่นแล้วค่ะ อีกนิดเดียวทุกคนมาช่วยกันกดน้ำหอมคนละหนึ่งขวดนะคะเก้าร้อยห้าสิบ
ใช่แล้ว
คนที่อยู่ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองกดไปใช้คนละหนึ่งขวด
ใช่ค่ะ
นะจ๊ะ อีกนิดเดียวจะครบสามหมื่นแล้วราคาดีมาก วันนี้ถูกมากๆจริง ปกติไม่ได้ขายราคานี้นะคะ
ใช่ค่ะ จะขายแพงกว่านี้
ใช่
แต่ว่าวันนี้คือถูกลงมาก
มีนาใช้กลิ่นอะไรหรอ ถ้าให้เลือกนะ Girl Design
ดีไซน์ว่าอะไร
อืม นี่ชอบเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นหวานที่ไม่ใช่หวานแบบ floral และไม่ floral และไม่ fruity
อือหือ
คือจริงๆชอบหวานวานิลาแต่ในนี้ไม่มีแค่นั้นเอง
อืม
ก็หากลิ่นที่ดูเป็นไปได้มากที่สุด
ดูมีความเป็นไปได้สูงสุดนะคะ
เป็นคนหลงไหลในกลิ่นวานิลามากๆนะคะ
อ่ะ กดได้เลยนะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท ราคาเดียว
อ
ราคาดีราคาเดิม
ืม ถูกต้องค่ะ
รีบมากดเลยเจ้า
ใครกดแล้วชำระเงินด้วยนะคะ อีอีสินค้าเนี่ยใครอยู่ในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดใกล้ๆวันเดียวไม่เกินสองวันถึงแน่นอนนะคะ
ถึง อือหือ สั่งแล้วสองขวดขอบคุณค่ะ สั่งกินไหนไป คุณออยซี่ คุณออยซี่สั่งกินไหนไปอ่ะ
ออยโอลี่ออยซี่ว้าว
คุณโอลี่ออยซี่สั่งกินไหนไปนะ มาบอกมาอวดเราได้
ว้าวมีคนกดเพิ่
สามหมื่นแล้ว
มสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากด sound effect หน่อยอะไรวะอะไรอ่ะหยุดหยุด <laughs> คืออะไร
อะไรอ่ะ
กด sound effect หน่อยไม่รู้ว่าไหนมันคือเสียงอะไรบ้างอะ
The Too Pretty thank you
ยอดปังมากขอบคุณค่ะแต่ว่าทุกคนยังกดกันได้ต่อเรื่อยๆนะคะตอนนี้เอาอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวจะขอให้อยากกดอะไรเพิ่มไหมคะข้าวต้มวันนี้ทุกคนกดข้าวต้มไปหรือยังน่าเสียดายมากที่ที่หมูฝอยมันไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเติมแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ ใช่ฮะ หมูฝอยอ่ะ อืม ว้ายหมูฝอยมาแล้ว
อ่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะหมูฝอยเพิ่มเข้ามาในตะกร้าแล้วเรียบร้อยกดได้นะคะเมื่อกี้มีใครตามหาหมูฝอยอยู่
ใช่ค่ะ หมูฝอยอร่อยมาก
จริงเหรออ่ะวันนี้หมูฝอยนะคะเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้น
ถูกกว่าวันนั้นที่เรามาขายกันอีก
วันนั้นเราขายหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ถูกลงไปอีกนะคะ แล้วอร่อยมากอ่ะ
จริงเพราะว่าวันนั้นหนูแอบเอากลับไปสองกระปุกนะคะอร่อยมาก
คือมันเป็นหมูฝอยที่สามารถเอาช้อนจ้วงกินได้เลยอ่ะแล้วรสชาติมันไม่ได้แบบเข้มจนรู้สึกว่าโอ้โหเค็มคออ่ะ
นี่เอาไปกินเปล่าๆ
อืม
หุยพี่มดสั่งไปห้าค่ะพรีเซนต์ดีนี
โอ้ ขอบคุณค่ะ
่
เลิศเกินอ่ะ
น้องชากลับหรือยังน้องชาน่าจะน่าจะยังมาไม่ถึงมั้งคะทุกคนยังไม่ถึงยังไม่ถึงรอก่อนรอก่อน
ใช่ค่ะ มาแล้วหมูฝอยกินกับยำหอยนางรมอร่อยมากนี
อุ้ย หลวง่พี่มากดเพิ่มมาหมูฝอยหนูเพิ่มในตะกร้าให้แล้ววันนี้เหลือร้อยเจ็ดสิบห้าเอง
ใช่ค่ะ เอาไม่มีคนถามกลิ่นสปอร์ตกลิ่นไหนคะ Good Way กับ Leo ค่ะ สองกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่มีความสปอร์ตนะคะ
ใช่
เป็นยูนิเซ็กค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ด้วย
ถูกต้อง
นะเจ้า ส่วนวันนี้เอ่อหมูฝอยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โหราคาถูก
ถูกกว่าวันที่เรามาขายเมื่อวันก่อนอีกวัน
ใช่และที่สำคัญอร่อยด้วยนะ
เมื่อวันก่อนขายไปร้อยแปดสิบวันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็น้ำหอมวันนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคน
อืม
กดได้เลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเลขกลมๆที่สี่
นี่
เลขกลมๆ กลิ่นไหนหอมคะ ถ้าเชียร์
แล้วอ่ะเชียร์กินไหน
ถ้าเชียร์เหรอชอบณตอนเนี้ยชอบลีโอกับกริซซี่
อืม
อืมสองกลิ่นนี้ คือหวานหนึ่งเทหนึ่งทุกคนมาราคาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทเองอะถ้าสั่งห้าขวดยังไม่รู้สึกผิดเลยนะ
เออสั่งห้าขวดยังอยู่ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยกว่าบาท
<laughs> ใช่
ห้าร้อยห้าสิบห้านะคะทุกคน
หรือ เราก็ไม่ได้มัดมือชกขนาดนั้น แต่ถ้าลองซื้อไปห้ากลิ่นอะเราก็ได้แบบความแตกต่างห้ากลิ่นเลยนะ ได้แบบเอาไปลองว่ากลิ่นไหนเหมาะกับเรา
เออแต่เนี้ยตอบลำบากว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเพราะว่าเปลี่ยนน้ำหอมที่ฉีดทุกวันแล้วแต่การแต่งตัวของวันนั้น
อืม แล้วแต่มูดอารมณ์สั่งหมูฝอย่แล้วสามขอบคุณค่ะพี่หนิงน่ารักมาก
ใช ใกล้ละใกล้ละใกล้ละเร็วเร็วเร็วมา
ใกล้ละ อ่ะ คือตอนเนี้ยทุกคนกดอะไรกันอยู่ กดน้ำหอมหรือว่ากดหมูฝอย
นี่ว่าทุกคนกดหมูฝอยทุกคนดูรอคอยหมูฝอยมาก
เออ ก็มันอร่อยจริงอ่ะ กดตะกร้าคุณไทย
อะไร
อ่ะทุกคนค่ะ
กด
มากดได้เลยนะ สุดจะให้แนะนำสินค้าอะไรบอกได้
นะจ๊ะทุกคนรอหมูฝอยนี่ไงมีคนบอกหมูฝอยอีกแล้วคือหมูฝอยเหมือนขายดีที่สุดในบรรดาสินค้าทั้งหมดตอนนี้ป่ะ
เออ ก็มันอร่อยจริงอ่ะ มันกินง่ายอ่ะ
แต่น้ำพริกปลาทูเปียกวันนี้ลดราคาเยอะมากนะคะทุกคนเผื่อมีใครที่เพิ่งกดเข้ามาในไลฟ์ตอนนี้วันนี้น้ำพริกปลาทูเปียกลดราคาเยอะมาก
เออ เหลือเพียงแค่หกสิบอืมหกสิบแปดบาท
หกสิบแปดบาท หมูฝอยอุ๊ยมีหม่าล่ามาเพิ่ม
มันเป็นแบบผัดแห้ง Support me Dave thank you แนะนำน้ำหอม
<laughs> แต่ว่าอยากเชียร์ให้ทุกคนกดหมูฝอยนะคะตอนนี้เพราะว่าสินค้าหมูฝอยเนี่ยเขาแย่งกันมากๆแล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาในตะกร้าให้ซึ่งทุกคนคือ
เออ
กลุ่มคนแรกที่จะได้กด
ของแรนะคะ
จริงค่ะ
ของแรนะคะ
เขาแย่งกันนะคะหมูฝอยเนี่ย
หมูฝอยเนี่ย เพราะว่ามันอร่อยไง วันนี้หมูฝอยก็ลดราคา
แนะนำ
น้ำหอมก็ลดราคา เราเพิ่งที่เราเพิ่งไลฟ์ไปก็คือไม่ได้ราคานี้นะ ทุกคนที่กดไปคือได้ราคาแพงกว่านี้นะคะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ได้ราคาถูกลงเยอะมาก
พี่
น้ำหอมขวดละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทอะ
ใช่แต่ว่าพี่อากิระกดหมูฝอยไปแล้วสามขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกดหมูฝอย
เขาถามว่าหมูฝอยน้ำหนักอ่าเท่าบรรจุเท่าไหร่อะคะ
น้ำหนัก
สองร้อยห้าสิบกรัมเยอะนะทุกคน
สองร้อยห้าสิบกรัม ใช่
จริงๆหมูฝอยแพงมากอะหนูเคยไปซื้อแบบยี่ห้ออื่นกินอะมันมีนิดเดียวเองน้อยมากแพงกว่านี้อีก
นี่มาจากหมูประมาณเกือบกิโลหนึ่งเลยนะ
เห็น
เอา
กล่อง
ไหมล่ะ
เฉพาะหมูสันในแต่ไม่เอามัน
หนึ่งเหรอคะ อ๋อ ก็คือเวลาที่ทุกคนไปซื้ออะหมูฝอยอะแบบห้าสิบบาทอะทุกคนได้แค่วิญญาณหมูฝอย
ไม่มีน้ำมันเลย กว่าจะปล่อยได้
จริงเคยซื้อมาแล้วอ่ะมันไม่มีแบรนด์ไหนให้เยอะขนาดเนี้ยแล้วอันนี้อร่อยด้วย
มานึกออกไหม ใช่ค่ะ คือเปิดไว้นานก็ยังแบบมีความกรอบอยู่นะคะ แต่ปิดให้ดีๆดีกว่านะ ซื้อไปก็คือหอมมากตัวกระเทียมเจียวที่อยู่ข้างในหมูฝอยคือโคตรหอม หมูฝอยอร่อยจริง
กรอบไม่มีน้ำมันเลยนั่งกินอยู่กดเพิ่มแล้วน่ารักมาก
กดเพิ่มมา เอ้ ยถูกต้องอ่ะ
ไอเหมียว
สั่งหมูฝอยแล้วพี่มดขอบคุณค่ะเฮ้ยมันอร่อยจริงอยากให้กดไปเนาะมันอร่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่
ถ้าให้ถามว่าตอนเนี้ยใน ของในนี้ชอบอันไหนสุด
ชอบหมูฝอยเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาอีกแล้วหมูฝอยทั่วไปมันไม่กรอบแบบนี้เห็นไหมล่ะ
หมูฝอย <laughs> เห็นไหมล่ะ
แต่เอาจริงป่ะของกินส่วนมากที่มิสแกนเอามาปักตะกร้าขายอร่อยเกือบทุกอย่างจริงๆนะถ้าเป็นของกินอะคืออร่อยหมดไว้ใจได้เลยหม่าล่าอร่อยมากทุกคนเคยลองกดไปหรือยัง
อืม จริง
หม่าล่าน้ำจิ้มโคตรอร่อยไม่มีแบรนด์ไหนน้ำจิ้มที่วางขายในตลาดที่เราซื้อมาเรารู้สึกน้ำจิ้มอร่อยขนาดเนี้ย
เออ ใช่ เหมือนที่บอกทุกคนเป็นไงคือวันที่พวกเราทำหม่าล่ากินกันอะไปลองซื้อน้ำจิ้มมาแล้วแต่พอน้ำจิ้มหมด
เออ
กินอันอื่นก็เลยเลิกกินก็เลยเลิกกินเลย
ไม่อร่อยแล้วเลิกกินเลยคือน้ำจิ้มแบรนด์อื่นมันสู้ไม่ได้แล้วเขาให้น้ำจิ้มไม่ได้เยอะมาก
ใช่ อืมอันนี้อร่อยสุดแล้วทุกคนค่ะ แต่ว่า แบบผัดแห้งยังไม่เคยลองกินนะ
ต้องเอากลับไปลองมั้งละ
เออเดี๋ยวจะลองเอาไปผัดกินให้ทุกคนดู
น้ำหอมสีไหนเหมาะกับสาวหวานคะถ้าสาวหวานต้องเป็นอันนี้เลย
นี่ไง สามกลิ่นเนี้ย
อะไรอะ Glory in Love หวานมากหวานแบบ floral แบบหวานสุดๆ Girl Design ก็คือเป็นแบบหวานติดเซ็กซี่เลือกเอาได้เลยสองกลิ่นนี้นะจ๊ะ
ป้า หม่าล่าอร่อยจริงกดหลายรอบสุดเห็นป้ามันอร่อยน้ำจิ้มแบรนด์นี้มีขายแยกขวดละห้าสิบจริงเหรอ
เขา ใช่เหรอไม่
พี่บายมีน้ำขายน้ำจิ้มแยกด้วยเหรอ
ขายที่อื่นนะดิ
อ๋อที่อื่น จบ
<laughs> แต่อร่อยจริง
แต่น้ำจิ้มอร่อยจริงอันนี้ให้
ถ้าอยากลองกินต้องกดหม่าล่าไปเขาในถุงอะเขาจะมีน้ำจิ้มมีเครื่องอะไรให้พร้อมเลยแบบอิ่มเลยอะ
อืม ใช่ เส้นมัน อ่าฟองเต้าหู้ทอดนะคะมีอะไรอีกนะ
ใช่
เอาดีกว่าหมาล่าผัดแห้ง
มา
เหลืออีกประมาณหกสิบห่อ
หกสิบห่อ
อ่ะ
เท่าไรเท่าไร
ร้อยห้าสิบบาท
ว้ายหนึ่งร้อยอุ้ยอันนี้เยอะมากอุ้ยมันเหมือนเป็นเส้นมาม่าเลยอะ
เอานี้เก็บก่อน
ใช่
ใช่ปะ
เป็นเส้นบะหมี่
อุ้ยทุกคน
มีเส้นมาม่ามาให้เหรอ
เอออุ้ยนี่ว่านี่ว่าอร่อยแน่เลยอะ
เอากลับไปสิ
เออ
อยากอีสเหมือนกันนะคะแต่อยากอีสแบบใส่เนื้อสัตว์ด้วยอะ
อืม
<laughs> มาทุกคนอันนี้นะคะ
มันจะกินเนื้อแพงอีกแล้วทุกคนช่วยด้วย
กินกินหมูได้ นี่กินหมูได้
อ๋อโอเค หมูป้ายเหลืองนะรอบนี้
อืม
อยู่ในช่วงประหยัดเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ
โอเค จริงค่ะมาอ่ะทุกคนอันนี้นะคะหม่าล่าผัดแห้ง ใครเคยลองแบบน้ำไปแล้วยังไม่เคยลองแบบแห้ง ซื้อแบบแห้งไปลองได้ เพราะว่า
ใช่
คิดว่าอร่อยแน่นอนนะเดี๋ยวพวกเราจะเอากลับไปลองเหมือนกันในนี้นะคะเหมือน
เออ ใช่ค่ะ ในนี้นะคะมีซอสหม่าล่าเส้นหนึบผักนะคะ เส้นบะหมี่ฟองเต้าหู้ทอดเต้าหู้ท่อน แล้วก็เห็ดหูหนูขาว นี่ว่าต้องอร่อยแน่เลยอ่ะพี่ปายคือมันเอาไปผัด
อืม
ใช่
คือเอาเอา
ผัด
เอาไปผัดใส่หม้อใช่ป่ะเสร็จปุ๊บใส่น้ำหม่าล่าขั้นตอนสุดท้าย
ใส่น้ำเหรอ อ๋อ คือว่ามันต้องใส่น้ำก่อนใช่ปะเอ้าจริงเหรอ
ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้อง
ว้
ต้องลองละ
ก็ผัดใส่อร่อยได้เลย
าวน่าสนใจนะคะ
น่าสนใจนะคะ ติดติดเดี่ยวมานานแล้ว ต้องลองกินแล้วเพราะมันน่ากินมากทุกคนค่ะวันนี้เราลดราคานะคะ
จริง เหลือเท่าไหร่คะอันนี้
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบจากราคา
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นทุกคนมีทั้งหมดหกสิบห่อเท่านั้นนะคะ
กดรีบกดได้เลยแย่งกันได้เลยนะ
ใคร เออ อันนี้มีน้ำจิ้มให้ไหมอ่ะพี่
น่าจะมีนะ
ไม่ไม่มีจะมีแค่แบบฮอตพอตที่เป็นน้ำจิ้ม
วายงั้นก็เลือกเอาได้นะคะ
อ๋อ
ชอบ
ใช่